คำว่าบุตรโอรสที่เกิดโดยธรรมเกิดโดยพระโอษฐ์ของท่านเกิดโดย ปากของท่านนี่ก็คือเราฟังคำสอนของท่านแล้วมาปฏิบัตินะคะเราฟังคำสอนพระธรรมที่ท่านถ่ายทอดออกมาแล้วเรามาปฏิบัตินี่แหละค่ะคือบุตรคือโอรสนะคะที่เกิดโดยธรรมของพระตถาคตนะคะตรงนี้แม่อาร์ตว่าจำสำคัญและจำเป็นนะคะ มีใครหลายคนถามแม่อาร์ตว่ารู้สึกรับรู้ได้เลยว่าแม่อาร์ตรักพระพุทธเจ้ามากเกิดจากอะไรเกิดจากการที่แม่อาร์ตนำธรรมของท่านมาใช้ ปฏิบัติตามคำสอนของท่านในทุกมิติชีวิตแล้วแม่อาร์ตเห็นเป็นปัจจตังเฉพาะตนว่า ตัวเองเนี่ย คลายความยึดมั่นถือมั่นได้ตัวเองสามารถเป็นอิสระจากความทุกข์ได้นะคะตัวเองเนี่ยสามารถค้นพบนะคะทางที่จะสามารถทำให้คนน่ะ หลุดจากทุกข์ได้นะคะพบความสุขที่แท้จริงสุขจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่คือสาเหตุที่ทำให้ แม่อาร์ตรักพระพุทธเจ้ามากรักยิ่งกว่าอะไรอะไรในโลกนี้ไม่มีอะไรสามารถเปรียบเทียบได้นะคะสาเหตุนี้นี่เองถ้าพวกหนูปฏิบัติตามสิ่งที่แม่อาร์ตบอกหรือพระพุทธเจ้าสอนในทุกมิติแม่อาร์ตเชื่อว่าพวกหนูเป็นเหมือนแม่อาร์ตได้ทุกคนนะคะ